สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลาทัมมา อ่ะอันนี้เส้นใหม่นะที่ร้อยคือพี่ปลาร้อยงานใหม่นะ อันนี้ประมาณ8ถึง10 มิลนะลูกค้านะคะ อันนี้พี่พอดีพี่ดาพี่ปลาได้ตะขอ ชิ้นใหม่มานะคะ ตอนแรกตะขอเขาให้สั่ง ทีละ5 5ใช่ไหมตอนหลัง3ตอนหลัง1คือจะเอามาสะสมไง ไม่ใช่สะสมก็คือซื้อเก็บไว้ ตอนที่แบบมันลดราคาจะได้เอามาทำงานให้ลูกค้าราคาแบบไม่ต้องแพงมากไง เมื่อก่อนค่าเฉพาะค่าไหลก็เป็นพันแล้วนะลูกค้านะเมื่อก่อนนะถ้าเป็นงานชุบอะ ค่าไหลก็เป็นพันทีนี้พออะไรที่เราทำงานแล้วลด มันราคาโอเคแล้วก็อะไร พี่ปามาหยุดที่อะไรตรงนี้แล้วมันเพราะมันเป็นงานที่เราจับอย่างเงี้ยมันไม่ดำอะลูกค้าไม่ดำอันนี้เป็นเรือนเงินนะลูกค้านะ เรือนเงิน นะคะ เรือนเงิน เรือนเงิน ทับทิมแท้นะอันนี้ทับทิมน้ำจะใสนะลูกค้านะ อันนี้ทับทิมน้ำจะใสนะลูกค้านะ ใส น้ำเขาจะใส นะคะ สีออกแบบชมพูแดงๆออกส้มๆอะไรเงี้ย แล้วก็ ตัวเรือนของจี้นี้เป็นเงินแท้นะลูกค้านะอ่ะ ตัวเรือนของจี้เป็นเงินแท้งานพี่ปาก็จะมีตะขอเรื่อยๆแต่ตะขอ พี่ปาก็ต้องลองมาก่อนงานนี้สวยอะไรเงี้ยก็สั่งเพิ่มอะไรเงี้ยตะขอเนี่ยเป็นงานชุบ 18K นะลูกค้านะงานสวย แล้วก็มีห่วงนะห่วงนี้ซื้อต่างหากตัวละ100นะแต่อันนี้โอเคแถมให้รุ่นนี้แต่ถ้ารุ่นอื่นถ้าไม่มีจี้นี้ก็คือลูกค้าต้องซื้อต่างหากนะ100แต่ถ้ารุ่นไหนที่มีจี้พี่ปาก็จะบวกไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวสร้อยนี้จะเป็นโทมารีนนะคะขั้นด้วย ตัวเนี้ยเจ้าเดียวกัน ขั้นแล้วก็ stopper นะคะตรงนี้เป็น stopper นะลูกค้าแต่ว่าใช้อย่างดีนะเดี๋ยวนี้ใช้อย่างดีหมดเลยนะคะเพื่อลูกค้าเอาไปแล้วมันใส่แล้วมันจะผู้ดีไงค่ะมันจะดูดีนะคะมันดูดีดูแพงดูแบบซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย นะ รุ่นนี้ 4,500นะคะลูกค้าชุดนี้นะ 4,500 4,500นะคะ ความยาวของสร้อยประมาณ18นะลูกค้านะ ความยาวของสร้อย18นะ อันนี้ 4,500นะจ๊ะ 4,500 4,500ค่ะ โอเค ผ่านไป บางทีรีวิวไปรีวิวมาก็จำราคาไม่ได้นะ อันนี้เป็นงานที่พี่ปา ลงใหม่วันนี้นะ ลงใหม่ก็คือบางทีงานมันเดิมเนี่ยก็ลงใหม่ แก้นู่นแก้นี่ลงใหม่อ่ะอันนี้เป็นงานโรโดโครไซ โรโดโครไซ อ่ะ เป็นหินแท้นะคะนะ หินจะให้แบบ เรียบอันนี้สวยร้อยออกสร้อยออกมาแบบสวยมากปกติชุดนี้ต้องขาย 3,500 แล้วค่ะนะมันจะมีต่างหูคู่หนึ่ง อ่ะต่างหูนี้เฉพาะต่างหูก็650ละปกติคู่นี้อ่ะชุดนี้ 3,500 มีแค่ชุดเดียวนะมันก็จะสไลด์นะลูกค้านะ ก็จะสไลด์นะคะ ก็จะประมาณนี้มันจะสไลด์ เราจะใส่อย่างนี้ก็ได้นี่ อย่างนี้ก็ได้หรือเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้หรือเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะหรือเราอยากใส่อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราอย่างนี้เราก็มีจี้ก็ซื้อห่วงเพิ่มไปนะคะ100 บาทนะคะ เพราะรุ่นนี้ไม่มีจี้ลูกค้าต้องซื้อห่วงเพิ่มเองนะคะไม่แถมให้เพราะว่า ราคาพี่ปาจะลดให้แล้วอ่ะรุ่นนี้ 3,500 ลูกค้าไม่ขายนะให้เต็มที่ 1,850 เพราะว่า เส้นละ 1,250 1,250 มันคูณประมาณ 3-4 เส้นอะประมาณ 3-4 เส้นนะ แล้วก็ต่างหู650มัน 3,500 บวกเลยค่ะลดให้ 1,850 นะมีชุดเดียวนะจ๊ะอันนี้เป็นโรโดโครไซต์ค่ะเป็นหินแท้ หิน ความหมายพี่ปาก็ใส่ไปแล้วนะลูกค้าไปดูได้เลยนะไม่ในไลน์ก็ใน ไลน์ไม่ไลน์ก็ ขอมาเพิ่มได้ว่าขอดูความหมายพี่ปาทำไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ นะสีแบบสวยงาม อันนี้งานแบบ อันนี้ข้อมือนะลูกค้านะปกติพี่ปาต้องขาย 1,450 นะอันนี้ลดให้เหลือ950มีเส้นเดียวแล้วก็คอเนี่ย คอพี่ปาทำสีขาวไว้แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ทั้งคอทั้งนั้นก็ต้องสมมติว่า ต้องแก้เป็นคอสีทองหรือว่า ข้อมือสีขาวแล้วแต่นะคะแต่ราคาไม่ลดนะคะนี้ลดแล้ว 1,450 เหลือ950 บาท นะคะ 1,450 เหลือ950 บาท งาน10 มิลนะใส่แล้วสวยมากลูกค่ะ ใส่ง่ายนะตะขอเนี้ยพี่ปาทำตะขอนี้มันใส่ให้ แล้วมัน ราคามันลดแล้วลูกค้าก็ ได้ราคาแบบทั้งรถทั้งหินทั้งได้ตะขอรถอะไรเงี้ยใช่ไหมราคาเราเลยถูกอ่ะ พี่ปาทำข้อมือ16นะลูกค้าข้อมือเท่าไหร่ลูกค้าก็ request มานะ ถ้าใครข้อมือเท่าพี่ปาคือข้อมือ16ก็จะใส่แบบอย่างนี้พอดีเลยสวยงามอันนี้เป็น rhodochrosite นะมีเส้นเดียวแล้วนะหมดแล้วนะคะ กับสร้อยคอนั้นเส้นกับอันนี้เส้นหนึ่ง งานเก็บมาประมาณ5ปีแล้วลูกค้ามันขายไม่ออกไงก็เก็บมาเรื่อย นะมันไม่มีไอเดียตอนนั้นนะ พอเรามีไอเดียเราก็มา เอาลูกค้าอันนี้เป็น sunstone type AAA นะอันนี้ 2,500นะ แต่พี่ปาไม่ได้ขาย 2,500 หรอก พี่ปาจะขายอยู่ที่แล้วต่างหูไปไหนอะ มีต่างหูอยู่คู่หนึ่งอะ ทำไว้เสร็จแล้วนะ โอ้ฉันเอาต่างหูไปไว้ไหนนะ ฉันว่าฉันเอามาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะ ต่างหูอ่ะ โอเค นี่นะชุดนี้ 2,500 ลดเหลือ 1,850 นะจ๊ะลูกค้าจ๋าสวยมีชุดเดียวนะ เขาเรียก sunstone ใส่สวยมากจริงๆไม่ได้โกหก อ่ะใส่ให้ดู ใช้ตะขออย่างดีเลยนะลูกค้านะใส่ดูหรูดูแพงค่ะการสร้าง มีลูกค้าเอาสร้อย คอเนาะ รูบี้วิซอยใส่อะเมื่อเช้า ลูกค้าแก้งานเป็นข้อมือลูกค้าได้2เส้นเลยเป็นรูบี้ซอยไซส์เส้นหนึ่งทับทิมเส้นหนึ่งโอ้ยแล้วราคาถูกอะ ตก750 บาทโอ้ยลูกค้าคิดได้ไงพี่ปายังคิดไม่ได้ แล้วก็แก้งานให้ลูกค้านะ แก้งาน พี่ปาก็แก้งานให้ลูกค้า อันนี้นะ นี่ สวย มีชุดเดียวนะจ๊ะไทย AAA งานสวยหายากนะ มามันแพงอะลูกค้า อันนี้เกรดบราซิลนะคะขั้นด้วย หยกอินเดียนะ2,500เหลือ 1,850 เข้าใจตรงกันนะ มีอะไรมาใหม่อีกอ่ะพี่ปาแก้งานใหม่ เอาลูกค้าดูนะอันนี้ลาบาโดไลท์หินพ่อมดหินหนึ่งกันอย่างรู้ แก้งานเพิ่มอะไรคิดอะไรเพิ่ม อ่ะ รุ่นนี้พร้อมต่างหูนะ ต่างหูไปวางไหนอีก ต่างหูฉัน พี่ป่าจะทะเลาะกับต่างหูแล้วเนี่ย จะมีต่างหูลาบานะลูกค้ารุ่นนี้จะอยู่ที่ 1,250 บาทนะ 1,250 บาท มันก็จะมีต่างหูลาบานะลูกค้าอันนี้ให้เทียบไปดูก่อนแต่นี้ไม่ใช่ลาบานะอ่ะมันก็จะมีต่างหูลาบาให้คู่หนึ่งนะ1,250โรงงานเรียบร้อยแล้วแหละหาไม่เจอนะคะ คือมันเยอะเกินเลยลูกค้า เข้าใจคำว่าเยอะเกินไหมคะ แต่จะทำสีทองให้นะ ต่างหูลาบาก็จะประมาณนี้แต่ชุดนี้ลาบาจะเล็กเล็กกว่า ที่ทำแล้วนะจะเล็กกว่านิดนึง แน่แน่ พอจะใช้งานแล้วเธอก็หนีฉันทุกทีนะ นะคะ ลาบาโดไลหินพ่อมดหินอย่างกันอย่างรู้บำบัดรังสีคอมพิวเตอร์นะคะครบวงจรจะครบจักรวาลเลยค่ะลูกค้า นี้อยู่ที่ แต่แก้เป็นสีทองให้นะคะ 1,250นะจ๊ะ เดี๋ยวแก้งานอื่นแล้วก็จะมารีวิวนะ ลูกค้าดูย้อนได้อันนี้650นะคะลูกค้า หยกแท้สีเขียวแอปเปิล อันนี้450อยู่ที่ตะขอนะคะลูกค้าเพิ่ม200ก็คือเพิ่มตะขอกับตุ้งติ้ง นี่นะคะ450อันนี้650อันนี้850มุกแท้ค่ะ850บาท มี17 16 15นะ อันนี้16 17 15 15 16 17นะคะนี่นะ มีลูกค้าจองไปเส้นหนึ่งละก็มีเส้นนี้ตอนนี้ อันนี้ความยาวน่าจะอยู่ที่16นะจ๊ะ2,500ค่ะลูกค้าแต่มีห่วงให้นะถ้าลูกค้าเอาไปแขวนจี้นะแล้วก็มีต่างหูแถมให้1คู่นะ แล้วก็มีต่างหูให้1คู่นะคะอันนี้2,500นะจ๊ะ2,500มีอะไรไหมอ๋ออันนี้ยังอยู่นะ Green Aventurine ยังอยู่นะไม่ใช่สตรอเบอรี่ควอตนะมีต่างหูให้นะคะ มีต่างหูให้ มีต่างหูให้สวยมากลูกค้า สวยจึ้ง850พร้อมต่างหูค่ะ แต่ถ้าเป็นต่างหูรุ่นนี้950นะก้านอย่างนี้950นะคู่นี้950นะคะ แต่ถ้าก้านอีกแบบหนึ่ง850ลูกค้า request มาแล้วกันว่าเอาก้าน950หรือ850นะคะก้าน850ก็มีนะจ๊ะ อันนี้ราคานี้ ง่วงนอนแล้ว แม่จ๋าหนูง่วงนอน Galaxy Size ค่ะ 2,500นะคะลูกค้า อันนี้ไม่ได้แถมนะคะเพราะไม่มีจี้ นั้นแค่ให้ดู 2,500 เหลือ 1,850 แล้วก็มีต่างหูให้คู่หนึ่งนะ นี่นะ ต่างหูนี่นะคะชุดนี้ 2,500 เหลือ 1,850 Galaxy Size ค่ะ งานสวย ใส่แล้วดูดีใส่ได้หลายแบบนะลูกค้านะคะ งานประมาณ11มิลนะลูกค้า Galaxy Size แล้วก็ทัวมารีนนะคะทัวมารีนจาก 2,500 เหลือ 1,450 แถมต่างหูไหมทองให้นะลูกค้า 2,500 เหลือ 1,450 แถมต่างหูไหมทองนะ ต่างหูไหมทองนี้650นะลูกค้าถ้าลูกค้าบอกพี่ปาเอาต่างหู650ค่ะ แต่พี่ปามาแถมกันนี้ให้ 1,450นะคะ คือแถมต่างหูให้ งานสวยมากลูกค้าดู เป็นตาแมวด้วย ตาแมวมาถูกนะลูกค้าอันเนี้ย ตาแมวแมว โอเค <laughs> พี่ปาเป็นคนตลกอ่ะ นี่ลูกค้าเป็นตาแมวอ่ะตาเมา มันจะเป็นแสงไงนะแสงตาแมวตาแมวสวยนะใส่แล้วสวยมาก ใส่แล้วดูดีดูแพงนะคะ อ่ะอีกเส้นหนึ่งที่ 1,800ลูกค้าจาก 2,500นะอันนี้หยกไทเอนะจ๊ะมีต่างหูให้คู่หนึ่งนะคะหยกไทเอ ช่องหูหนึ่งคู่ 1,850จาก 2,500ยังมีอยู่ ง่วงนอนระเบิดระเบ้อเลย ลูกค้าชุดนี้ 2,500นะค่ะนะ 2,500 2,500มีต่างหูให้คู่หนึ่งนะ นะคะต่างหูก่อน ตัดร้อนแรง ประมาณเอ้ยไม่เข้ากันต้องหาที่เข้ากัน ตะเมาหมา ตะเมาหมา เจอแล้ว นี่ 2,500ค่ะลูกค้าให้ต่างหูคู่หนึ่ง ความยาวสวมหัวได้นะ จี้ดอกไอ้ดอกบัวนะคะ คอเป็นโทมรีนนะ จี้หยกแท้นี่ 2,500นะคะ อ่ะหยกน้ำฟ้านะคะไปจี้ใส่จี้ได้อย่างนี้ อัน1,450นะคะลูกค้า1,450เส้นละ1,450นะคะ ไม่รวมจี้มีสีทองสีขาวนะคะ1,450เส้นสั้นนี้1,250ไม่รวมจี้นะคะ จี้ชิ้นละ850คู่นี้อ่ะ1,850คู่นี้อ่ะ ลดอยู่1,950นะ เนี่ยมันมีประมาณนี้ลูกค้านะ อันนี้หยกน้ำฟ้านะคะเส้นละ1,450นะคะร้อยให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้องไปร้อยเองนะคะ พี่ปาจัดการร้อยให้เรียบร้อยแล้วในราคา1,450เข้าใจตรงกัน ต่อไป moonstone 1,250พร้อมหูนะคะลูกค้า อุ้ยจริงๆรุ่นนี้ต้องขาย1,400อ่ะบอกผิดไปแล้วนะ1,250พร้อมต่างหู พลิกค่ะถ้าว่าเราใส่แล้วมันกลับ เราก็พลิกเขา พลิกไม่ใช่พลิกปลาทูนะคะลูกค้า นี่นะ ก็อยู่ประมาณนี้นะลูกค้านะ จะใส่หน้าใส่หลังแขวนจี้ได้หมด แล้วก็มีต่างหูนะจ๊ะ เดียนก็จะหาต่างหูก่อนง่วงนอนก็ง่วงนอนนะคะ สีลายสีขาว สีขาวสีขาวสีขาวอยู่ไหน สีขาวสีขาว มีแต่สีทองอ่ะ ก็จะมีต่างหู moonstone สีขาวนะ สีขาวแต่เป็นสีทอง แต่จะเป็น ก้านอีกแบบหนึ่งนะคะก้านอีกแบบหนึ่ง ก้านแบบ ก้านนี้ต้องบวกอีก100เป็น1,350ถ้าก้านอีกแบบ1,250นะจ๊ะ moonstone ค่ะอันนี้ประมาณ10 มิลนะลูกค้าสวย ใกล้หมดละงานสวย ก็ยังมีไพไรนะ ไพไรมีแถมต่างหูนะลูกค้านะ950 บาทสวยมาก950 บาทนะ ทำแค่ชุดเดียวนะลูกค้า ข้อมือ350ค่ะ ข้อมือ350 อันนี้ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้อยู่ที่550ไม่ใช่น้ำฟ้าอีกอันหนึ่ง650แต่รุ่นนี้จะอยู่ที่ แต่อันนี้ปีเสียสวยนะลูกค้า550 บาท สวย หยกแท้นะ หยกแท้หยกแท้ อันนี้650มาพันนะคะ ต่างหูก็650นะคะอัมพันเผื่อใครมาเจอก็มาซื้อได้นะ ไม่ใช่มาซื้อมาอุดหนุนพี่ปลาได้นะ ใครผ่านเข้ามานะ ใครอยากอุดหนุนพี่ปลาก็อุดหนุนได้นะ โอเค ต่อ ใกล้จะหลับแล้วอ่ะ พี่ปลาลงงานใหม่ให้นะ ปกติขาย650นะ ลงงานใหม่ประมาณ2-3คู่มั้ง ลดราคา450งานเงินนะลูกค้านี้เงินหมดเลยนะคะ อันนี้ลดราคานะ จาก850มานะ ลดเหลือ นี่โรงงานใหม่นะ โรงงานใหม่ บอกไว้ก่อนว่าโรงงานใหม่ อันนี้งานรุ่นเดิม450เหมือนกัน โรงงานใหม่นะอ่ะ อันนี้650เหลือ450นะ พี่ปาลดเหลือคู่เดียวไม่ลงเพิ่มละ นะจ๊ะอ่ะ รุ่นนี้250นะคะ250กรีนอเวนเจอรีน อ่ะ ไหมทองคู่นี้650นะคะลูกค้า650อันนี้550ค่ะลูกค้าปีเซียหยกน้ำฟ้านะคะ อันนี้450นะคะ อันนี้950นี่นะ อันนี้หยกเทนะลูกค้า ไฟส่องก็สวยงามค่ะ อันนี้พี่ปาลดราคาอยู่450นะ ข้างล่างนี้เป็นงานชุบผ้านะ จุกพี่ปานะ อย่างนี้250นะคะ250ลาบาโดไลท์250อันนี้หยกนะคะ450มุกรุ่นนี้350นะคะลูกค้า350นี่สวยจัง350สวยสวยสวย อันนี้350นะคะลูกค้า อันนี้เป็นหยกน้ำผึ้งนะคะดูสวยจังเลยสีขาว ใครอยากได้สีขาวก็มาซื้อได้นะ350นะคะ อันนี้6,500เหลือ4,500นะ เหลือคู่เดียวแล้วนะ อีกคู่หนึ่งจะเป็นน้ำแดง อันนี้เหลือคู่เดียวหมดแล้วหมดเลยค่ะไม่มีแล้ว ทับทิมสวยกับลูกค้า บางทีก็ถูกจริงนะแต่ทับทิมไม่สวย อันนี้ทับทิมสวยมากค่ะ4,500เป็นขึ้นมือคิดแต่ค่าเรือนนะลูกค้าเนาะ อันนี้ลดราคา350เหลือ250สีบรอนเงิน มุกแท้นะ มุกแท้มุกแท้ นี่ 450นะคะจาก850หรือ450เอามาลดราคานะค่าเรือนก็ไม่ได้ละค่ะลูกค้าขา นี่แม่ค้ารวนละแม่ค้าง่วงนอนค่ะ โอเค อุดหนุนพี่ปาได้นะ ใครจะประเดิมให้พี่ปาก็ได้นะเดี๋ยวต่างหูจะมารีวิวเพิ่มนะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วรุ่นนี้250นะลูกค่ะ หยกไทเอนะคะ250 บาท คุณพรีไม่ไหวละ21 นาทีเองนะแต่ไม่ไหวละ ไม่ไหวจริงๆนะคะ ขอลูกค้าทุกท่านนะคะปฏิบัติเรื่องทานศีลภาวนานะ เมื่อก่อนพี่ปาเป็นคนบ้าบุญมากนะบ้าบุญ ตอนหลังก็ร้องไห้กับบุญเนี่ย5 ปีที่แล้วก็ร้องน้ำตาเป็นสายเลือดนะร้อง2 ครั้ง จนหมดปัจจุบันพี่ปาก็ จะ ทานเรื่องทานนะจะให้โรงพยาบาลมากกว่า โรงพยาบาลปอเต็กตึงอะไรเงี้ยบริจาคโลงศพพระยาณสังวรอะไรเงี้ยนี่พี่ปานะไม่ค่อยไปนั้นเท่าไหร่แต่ว่า ก็ลืมไปเลยนะ อุ้ยก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่ารู้อยู่แต่ว่า เราก็ลืมไปไง มันยุคไหนแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม ใครจะมานั่นนี่นั่นโอ้ยยาวเราไม่นั่นดีกว่าเราก็อยู่เฉยๆของเราเนาะโอเคขอบคุณนะคะขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะ พี่ปาเป็นคนต้องสละออกถ้าไม่สละออกพี่ปาจะชีวิตก็จะ ไม่เดินไม่ก้าวก็จะนั่งนอนอยู่กับที่แต่ถ้าเราปฏิบัติเรื่องทานศีลภาวนาพี่ปาก็จะ ชีวิตพี่ปาก็จะ โอเคขึ้นอะไรเงี้ยรู้ด้วยตัวนะรู้ตนน่ะ ใครปฏิบัติก็จะรู้ด้วยตัวเองนะคะถ้าคนไม่ปฏิบัติ พูดยังไงก็ไม่เข้าใจนะคะต้องปฏิบัติด้วย ปฏิบัติไม่ใช่ว่าปฏิบัติแบบว่าขอไปทีนะปฏิบัติแล้วให้เห็นสัจธรรมอ่ะ อยู่กับความเป็นจริงนะ อย่าไปยึดอดีต อนาคตมันยังไม่ถึงไม่ต้องไปกลัวบางทีเรากลัวไงให้อยู่กับปัจจุบันนะวันนี้อยากกินทุเรียนซื้อทุเรียนกินนะ กายเรานี้แหละ เป็นบุญคุณกับเรามากที่สุด ป้อนแต่ของดีๆให้เขากิน นะ ได้บุญมากกว่าเอาเงินไป ทำอย่างอื่นอีกนะพี่ปาว่านะพูดถึงนะการที่ ให้ตัวเองกินของที่แบบว่ามีประโยชน์อะ แล้วก็กายเนี้ยมันจะสามารถหาเงินแล้วก็ ไปสร้างบุญสร้างบารมีอันดับแรกเราต้องให้ตัวเราอิ่มก่อนนะอย่าไปเขียมกับกายนี้นะคะอย่าไปเขียมกับกายนี้ให้กายนี้ กินอิ่มนอนหลับ นะ สบายนะคะ ให้กายนี้แบบ เนี่ยเหมือนเราจะแบบคิดจะ ให้กายเราได้นั่นก่อน กายเราเนี่ย มีบุญคุณกับเราเราใช้กายนี้ในการทำมาหากินนะ แต่เราก็ปฏิบัติเรื่องแม่เรื่องพ่อหน้าที่ของเราอะนะเราก็ทำปกติแต่ให้เรารักกายนี้นะคะ มากกว่าที่จะไปให้ใครไม่รู้ ให้กายเราอิ่มก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปช่วยคนอื่นนะคะ ให้ตัวเองมีสุขภาพที่แข็งแรง นะคะ เราจะได้ทำงานหาเงินแล้วก็ต่อยอดไปช่วยผู้อื่นได้เนาะ โอเค แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพี่ปาไปนอนละ ก็คิดถึงลูกค้าทุกคนนะเวลาทำงานน่ะ มันทำไม่ได้เยอะหรอก เพราะว่า บางทีมันก็นั่งเล่นนู่นนี่นั่น นั่งทำนู่นนี่นั่น แล้วก็ต้องคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยต้องเอาใจลูกค้า ลูกค้าให้ทำอะไรก็ทำทุกอย่าง ลูกค้าเขาก็เมตตาเราก็อุดหนุนพี่ปลา ขอบคุณมากที่เมตตาพี่ปลาเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ